เคยสงสัยกันไหมครับว่าพอกิยูส่งพวกทันจิโร่กับเนซึโกะไปหาลุงอุโรโกะดาคิเสร็จแล้วเขาหายไปไหน หรือว่าเขาแอบไปทำอะไรมาบ้าง ในคลิปนี้ผมจะมาเล่าการผจญภัยของกิยูหลังจากตอนที่ 1 ในภาคแรกของดาบพิฆาตอสูรให้ฟังกันครับ
AniKub。
คลิปนี้มีสปอยนะ ถ้าใครไม่พร้อมข้ามไปก่อนนะครับ พอจัดการส่งทันจิโร่ไปหาอุโรโกะดาคิกิยูก็เดินทางไปทำภารกิจของตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับ ภารกิจพาเขาไปเจอกับอสูรตนหนึ่งที่หน้าตาคล้ายกับมนุษย์มากๆ ที่กำลังจะจัดการกับเหยื่อในมือ แต่พออสูรเห็นกิยูเข้าก็เกิดกลัวขึ้นมานะครับ กิยูโดนอสูรตัวนั้นขอร้องให้ไว้ชีวิตแล้วก็สาบานออกมาว่าเขาจะไม่กินมนุษย์อีกแล้ว แต่ถึงปากจะขอร้องอสูรตัวนั้นก็เข้ามาโจมตีอยู่ดีนะครับ แล้วก็โดนกิยูจัดการไปตามระเบียบ หลังจากเสร็จภารกิจนะครับกิยูก็ได้รับภารกิจใหม่จากอีกาทันที รายละเอียดภารกิจบอกว่าให้เขาเดินทางไปที่ภูเขาหิมะที่เหมือนจะมีอสูรปรากฏตัวออกมา แล้วก็ทำร้ายนายพรานที่อาศัยอยู่แถวนั้น พอรู้รายละเอียดกิยูก็เดินทางไปที่นั่นทันที พอมาถึงเขาก็ตามหาข้อมูลจำเป็นต่างๆ นานานะครับ แล้วก็ทำให้กิยูรู้ว่าคนที่ถูกอสูรเล่นงานมีเด็กสาวคนหนึ่งที่รอดมาได้ ชื่อว่ายาเอะ ระหว่างที่หาข้อมูลเนี่ยเขาก็เห็นนายพรานสองคนกำลังทะเลาะกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่นะครับ ทั้ง 3 คนเถียงกันไปกันมาห้ามไม่ให้เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยขึ้นไปบนภูเขา กิยูก็เลยคิดนะครับว่าเด็กคนนี้น่าจะเป็นยาเอะแน่ๆ ก็เลยเดินเข้าไปทักเพื่อหาข้อมูลทำภารกิจของตัวเอง กิยูเอื้อมมือไปจับปืนของเด็กคนนั้นเอาไว้นะครับทำให้เธอโมโหขึ้นไปอีก เด็กผู้หญิงคนนั้นตั้งใจจะฟันศอกใส่กิยูทันทีนะครับ แต่ว่าเขาก็เอามือรับการโจมตีนั้นเอาไว้ได้ พอได้คุยกันกิยูก็แนะนำตัวเองนะครับแล้วบอกว่าเขามาจากหน่วยนักล่าอสูร กิยูถามยาเอะว่าเกิดอะไรขึ้นมาบ้างตอนที่อสูรเข้ามาโจมตีทำให้คนรอบตัวตอนนั้นอึ้งกับคำถามของกิยูไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนในหมู่บ้านเข้าใจว่าการโจมตีพวกนั้นเกิดจากหมีที่เข้ามาทำร้าย กิยูโดนนายพรานคนหนึ่งถามขึ้นมานะครับว่าคุณเป็นตำรวจที่เข้ามาดูเรื่องพวกนี้หรอ แต่ว่ากิยูก็ตอบกลับไปตามสไตล์คนพูดน้อยนะครับว่าเขาไม่ใช่ตำรวจเขาเป็นนักล่าอสูร แต่เหมือนยิ่งคุยทุกคนก็จะยิ่งงงนะครับจะมีนายพรานคนหนึ่งสังเกตเห็นดาบที่เอวของกิยูแล้วก็ถามขึ้นมาว่าที่พกมาด้วยนั่นมันอะไร กิยูหยิบดาบของตัวเองออกมาแล้วก็นิ่งไปสักพักนะครับพอคิดได้ว่ากลัวทุกคนจะตกใจก็เลยคุกเข่าลงไปทำหน้าจริงจังแล้วก็พูดอีกครั้งว่าผมชื่อโทมิโอกะกิยูเป็นนักล่าอสูรแต่ยังไม่ทันจะพูดอะไรต่อนะครับก็มีนายพรานคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าคนคนนี้คือคนที่ถูกสงสัยว่าไปจ้วงครอบครัวของคนเผาถ่านที่ภูเขาลูกอื่นก่อนหน้านี้นี่นา มีข่าวลือออกมาว่าคนที่ลงมือใส่ผ้าคลุมฮาโอริสองสีแบบนี้เลยกิยูที่ได้ยินก็ช็อกไปเลยนะครับแต่ยังไม่ทันที่จะได้ปฏิเสธอะไรเขาก็โดนนายพรานจับมัดพร้อมส่งตำรวจเรียบร้อยแล้วนะในตอนที่กำลังแย่นะครับก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาสะกิดกิยูจากทางด้านหลัง แล้วพอกิยูหันไปก็ไปเจอเข้ากับคนในหน่วยนักล่าอสูรคนหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักชื่อว่าโกโจชิโนบุชิโนบุพูดกับกิยูว่าบังเอิญจังเลยที่มาเจอกันที่นี่ แต่ว่าก็ดีใจนะที่คุณยังพูดจากับคนอื่นได้ห่วยแตกเหมือนเดิมชิโนบุเสนอตัวว่าให้เธอช่วยคุยกับคนพวกนี้ให้ไหมแต่ว่ากิยูก็ตอบกลับไปหน้าตายเหมือนเดิมนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขาจัดการตัวเองได้ แต่ว่ากิยูก็โดนชิโนบุสวนกลับมาทันทีนะครับว่าไม่ล่ะคุณจัดการอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละระหว่างที่ทั้งสองคนคุยกันเด็กที่ชื่อยาเอะก็เหมือนจะพูดอะไรสักอย่างออกมานะครับก่อนที่เธอจะเป็นลมล้มลงไปชิโนบุที่เห็นก็รีบเข้าไปดูอาการของยาเอะทันทีนะครับทำให้รู้ว่ายาเอะมีไข้และก็ต้องการการพักผ่อนทำให้ชิโนบุทำหน้าจริงจังขึ้นมานะครับแล้วก็หันไปบอกกิยูว่าให้เลิกเล่นได้แล้วมาช่วยเธอดูแลเด็กคนนี้ก่อนกิยูก็เลยกระชากเชือกที่มัดตัวเองเอาไว้ออกนะครับแล้วก็เข้าไปช่วยชิโนบุทันที แล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็เข้ามาพักที่บ้านหลังหนึ่งนะครับชิโนบุวัดไข้แล้วก็ดูแลยาเอะที่หลับอยู่ส่วนกิยูเนี่ยก็นั่งทะเลาะกับหมาอยู่แถวนั้นตอนที่ชิโนบุกำลังเอาหน้าผากไปแตะเพื่อวัดไข้ยาเอะก็ตื่นขึ้นมาพอดีนะครับและพอยาเอะเห็นว่าชิโนบุอยู่ในสภาพที่ใกล้มากๆก็เลยตกใจจนคว้าปืนมาป้องกันตัวเลยนะทำให้ชิโนบุตลกกับท่าทีของเด็กคนนี้มากๆนะครับแล้วก็ยกมือยอมแพ้ออกมายาเอะตอนนี้สภาพสับสนมากๆนะครับเธอหันไปหันมาเพื่อดูว่าตัวเองอยู่ที่ไหนจนชิโนบุบอกว่าที่นี่เป็นร้านขายยายาเอะสลบไปครึ่งวันเลยนะเพราะว่าน่าจะเพลียจากเรื่องต่างๆที่เจอมาแล้วชิโนบุก็ยื่นยาหน้าตาน่ากินไปให้ยาเอะดื่มนะครับเพื่อที่จะได้ดีขึ้นแล้วก็กำชับไว้ด้วยนะครับว่าไม่ต้องบ่นมากกินเข้าไปซะนะคะฝั่งของกิยูที่นั่งรอสาวๆคุยกันก็พยายามจะเอื้อมมือไปเล่นกับน้องหมาของยาเอะนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าน้องไม่ค่อยอยากจะเล่นด้วยสักเท่าไหร่กิยูโดนหมาที่ชื่อทาโร่งับมือเข้าไปเต็มๆเลยนะครับจนเจ้าของร้านยาเนี่ยต้องเข้ามาช่วยเลยทีเดียวยาเอะที่เห็นอาการของทาโร่ก็แปลกใจนะครับเพราะว่าปกติน้องมัน friendly กับคนจะตายชักชิโนบุก็เลยบอกไปว่าอย่าใส่ใจเลยเขาก็เป็นแบบนั้นแหละพอทุกอย่างกลับมาสงบชิโนบุก็เริ่มถามกับยาเอะเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็บอกอีกว่าไม่ว่าสิ่งที่ทำร้ายเธอกับครอบครัวจะเป็นอะไรแต่นั่นอาจจะเป็นอสูรก็ได้แต่ยังไม่ทันที่จะได้คุยอะไรต่อนะครับกิยูก็เดินเข้ามาขัดแล้วก็บอกว่านี่มันภารกิจของผมนะเดี๋ยวผมอธิบายทุกอย่างเองถึงตอนที่พูดจะมีหมาคาบหัวอยู่ก็เถอะชิโนบุเห็นสภาพแล้วก็ทนไม่ไหวนะครับก็เลยไล่กิยูให้ไปเคลียร์กับหมาก่อนเดี๋ยวเธอจัดการเองจนทั้งสองสาวก็ได้คุยกันนะครับชิโนบุอธิบายเกี่ยวกับอสูรให้ยาเอะฟังทั้งเรื่องของพฤติกรรมวิธีการล่าเหยื่อและก็สิ่งที่อสูรแพ้ทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเรื่องแสงแดดหรือว่าดาบนิจิรินแล้วก็แนะนำตัวเองว่าทั้งเธอแล้วก็กิยูเนี่ยเป็นเสาหลักหรือนักดาบที่เก่งที่สุดในหน่วยนักล่าอสูรระหว่างที่คุยกันก็เหมือนยาเอะจะมีอะไรในใจอยู่นะครับทำให้ชิโนบุเลือกที่จะพูดตอนสุดท้ายว่าดูเหมือนรอบนี้พวกเธอจะเข้าใจผิดไปเองว่าสิ่งที่เข้ามาโจมตียาเอะเนี่ยเป็นอสูรแล้วก็เสนอตัวว่าจะไปช่วยยาเอะแก้แค้นหมีตัวนั้นด้วยแต่ว่ายาเอะก็ปฏิเสธออกมานะครับเธอบอกว่าเธอเองก็เป็นนายพรานเรื่องพวกนี้เธอจัดการตัวเองได้แล้วก็ขอบคุณชิโนบุที่ดูแลเธอตอนที่สลบไปไม่นานหลังจากนั้นนะครับยาเอะก็กำลังจะออกไปที่ภูเขาตามที่เธอตั้งใจเอาไว้แต่ว่ากิยูก็เดินมาขวางเอาไว้ก่อนนะครับกิยูพูดกับยาเอะว่าการออกไปไหนมาไหนคนเดียวกลางคืนเนี่ยมันอันตรายนะแต่ว่ายาเอะก็ยังเถียงไม่เลยนะครับว่ามันไม่มีอยู่หรอกอสูรที่พวกคุณตามหาอยู่กิยูที่ได้ฟังก็ยังจี้ต่อไปนะครับว่าแล้วทำไมยาเอะถึงต้องขึ้นไปบนภูเขาเวลานี้อีกเธอต้องการอะไรกันแน่ตกลงจริงๆแล้วเธอปิดบังอะไรพวกเราเอาไว้ชิโนบุที่ได้ยินก็ตกใจออกมานะครับและยาเอะก็เหมือนว่าสุดจะทนแล้วนะครับก็เลยตะคอกใส่กิยูไปว่าเลิกเซ้าซี้น่ารำคาญสักทีแล้วก็ถอยออกไปได้แล้วกิยูตัดสินใจไม่ได้สวนอะไรกลับไปนะครับเขาแค่พูดออกมานิ่งๆว่าอย่างน้อยๆผมก็ไม่เคยเห็นใครกลับมาเป็นมนุษย์ได้เลยคำพูดของกิยูทำให้ทั้งยาเอะและก็ชิโนบุนิ่งไปเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายกิยูก็ปล่อยให้ยาเอะแยกออกไปหลังจากนั้นชิโนบุก็เข้าไปเปลี่ยนชุดเพื่อเตรียมทำภารกิจนะครับระหว่างนั้นชิโนบุก็พูดเปรยๆออกมาว่าข้อมูลที่เธอหามาได้มันมีข้อมูลเกี่ยวกับหมีที่ไม่สามารถหาที่จำศีลในช่วงฤดูหนาวได้อยู่ด้วยคนในหมู่บ้านจะบอกว่าพวกมันจะคอยเดินตามวนเวียนอยู่ในป่าไปเรื่อยๆและสักพักชิโนบุก็ออกมาพร้อมกับชุดของหน่วยนักล่าอสูรเต็มยศนะครับแล้วก็ย้ำกับกิยูว่าถ้าปล่อยเธอไว้คนเดียวเธอไม่ปลอดภัยแน่ๆทั้งสองคนตัดสินใจตามยาเอะขึ้นไปบนภูเขานะครับและพอไล่ตามยาเอะไปทันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ยาเอะกำลังโดนอสูรผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายเข้าพอดีกิยูและชิโนบุเข้ามาช่วยยาเอะไว้ได้ทันนะครับแล้วเขาก็ฝากชิโนบุให้ดูแลยาเอะด้วยก่อนที่จะชักดาบนิจิรินของตัวเองออกมาเตรียมต่อสู้ชิโนบุที่ยืนอยู่ข้างๆยาเอะก็ถามกิยูออกมาเล่นๆนะครับว่าอยากให้เธอช่วยหรือเปล่ายาเอะที่หันไปดูเนี่ยก็ตกใจกับสีหน้าของชิโนบุมากๆเลยนะและเธอเนี่ยก็ตะโกนออกมาด้วยความสับสน จนกิยูที่เห็นแบบนั้นก็เริ่มจะหมดความอดทนแล้วนะครับก็เลยสวนกลับมาดุๆว่าคราวนี้จะอะไรอีกล่ะกิยูบอกให้ยาเอะยอมรับความจริงตรงหน้านะครับว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คุณพ่อของเธออีกแล้วกิยูพุ่งเข้าไปต่อสู้นะครับเขาใช้ปานวารีกระบวนท่าที่ 4 จัดการกับคุณพ่อของยาเอะไปได้แล้วก็ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตอสูรตอนนั้นก็หันไปทางยาเอะก่อนที่จะพูดอะไรสักอย่างออกมากิยูเป็นคนเดียวที่ได้ยินสิ่งที่อสูรตอนนั้นพูดนะครับเขาตกใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ยินมากๆก่อนที่จะเดินกลับมาหาพวกชิโนบุในตอนนั้นยาเอะพูดขึ้นมานะครับว่ามันจบแล้วสินะจนชิโนบุที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยก็หันมาพูดด้วยนะครับว่าใช่ค่ะทุกอย่างมันจบลงแล้วแต่พอหันไปทางยาเอะภาพที่ชิโนบุเห็นเนี่ยก็คือยาเอะกำลังจะทำให้ตัวเองตามพ่อของเธอไปนะครับทำให้ทั้งกิยูแล้วก็ชิโนบุตกใจจนพุ่งเข้าไปห้ามทันทีชิโนบุเห็นท่าไม่ดีเลยเพราะว่าดูแล้วเธอไปไม่ทันแน่ๆแต่ว่าสุดท้ายยาเอะก็เหนี่ยวไกไม่ออกนะครับจนชิโนบุเข้าไปห้ามไว้ทันในที่สุดยาเอะร้องไห้เสียใจออกมานะครับเธอสูญเสียทุกอย่างไปหมดแล้วและทำไมยังต้องมามีชีวิตอยู่ต่อไปอีกความเจ็บปวดที่ยาเอะระบายออกมาทำเอาชิโนบุพูดอะไรไม่ออกเลยนะครับแต่ว่าในตอนที่กิยูเดินมาสมทบเขาก็พูดขึ้นมานะครับว่าคุณพ่อของคุณพูดอะไรบางอย่างออกมาตอนที่เขาโดนจัดการแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะหมายถึงคุณแน่ๆว่าเขาให้มีชีวิตอยู่ยาเอะที่ได้ฟังก็ตกใจจนร้องไห้ออกมาไม่หยุดเลยนะครับความเจ็บปวดตอนนี้มันมากจนเธอสับสนไปหมดแล้วแต่ว่ากิยูที่เห็นแบบนั้นก็ตัดบทออกไปดุๆนะครับว่าผมไม่สนหรอกนะว่าคุณจะพูดจาโทษอสูรยังไงหรือว่าทำไมตัวเองต้องมาเจออะไรแบบนี้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับผมอยู่แล้วแล้วกิยูก็เดินผ่านไปโดยไม่สนใจยาเอะอีกเลยนะครับทำเอาชิโนบุถึงขั้นต้องเรียกกิยูเพื่อเตือนสติแต่ว่ารอบนี้กิยูก็พูดสวนกลับมานะครับว่าอย่าลืมว่าพวกเราเองก็เป็นเสาหลักของหน่วยนักล่าอสูรเพื่อเตือนสติชิโนบุเหมือนกันนะครับว่าอย่าลืมว่าพวกเราเองก็มีหน้าที่ทำอะไรเหมือนกันและพอได้ยินแบบนั้นชิโนบุก็เลยหันมาหายาเอะก่อนที่จะบอกว่าขอให้ยาเอะต่อสู้กับความรู้สึกพวกนี้ให้ได้เพราะว่ามันเป็นวิธีเดียวที่พวกเธอใช้เพื่อให้ผ่านเรื่องพวกนี้ไปได้เหมือนกันพอได้ยินแบบนั้นยาเอะก็เหมือนจะได้สติและก็ใจเย็นลงนะครับแล้วหลังจากนั้นไม่นานพระอาทิตย์ก็ขึ้นพอดีแสงแดดยามเช้าทำให้ยาเอะเห็นปืนของตัวเองนะครับและสิ่งที่ทำให้เธอเหนี่ยวไกไม่ได้มันเป็นเพราะว่าเลือดของพ่อเนี่ยมันแข็งติดกับตัวไกปืนไปแล้วนั่นเองพอเห็นแบบนี้ยาเอะก็นึกถึงตอนที่กิยูพูดขึ้นมานะครับว่าคำพูดสุดท้ายที่พ่อพูดเอาไว้ก็คือขอให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปหลังจากเสร็จภารกิจกิยูกับชิโนบุก็แวะเข้ามากินข้าวด้วยกันนะครับระหว่างที่กินชิโนบุก็เลยถามกิยูขึ้นมาว่าคุณดูเปลี่ยนไปนะกิยูที่ได้ฟังก็ทำหน้างงๆออกมานะครับก่อนที่จะถามว่ามันเปลี่ยนไปยังไงหรอชิโนบุก็บอกว่าเธอเองก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะครับปกติเธอจะคิดว่ากิยูเป็นคนนิ่งๆแต่ว่ารอบนี้คุณเองก็พูดจาเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นเป็นเหมือนกันนี่นาไปเจออะไรมาเหรอคะที่ทำให้คุณเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้กิยูที่ได้ฟังก็นึกถึงหน้าของทันจิโร่กับเนซึโกะขึ้นมานะครับการที่เนซึโกะจังไม่ทำร้ายมนุษย์แถมยังเข้ามาปกป้องทันจิโร่ด้วยทำให้เขาเริ่มเปลี่ยนไปแล้วกิยูก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเขาตัดสินใจถูกแล้วใช่ไหมเรื่องของเนซึโกะจังสักพักกิยูก็ตอบชิโนบุไปตามที่อาจารย์ของเขาสอนมานะครับว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหัวใจของเขาก็จะไม่สั่นไหวแล้วก็พูดต่ออีกว่าพวกเราคือเสาหลักของหน่วยนักล่าอสูรนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในหน่วยสิ่งที่พวกเราจะต้องไม่ลืมก็คือเราควรจะหันดาบใส่ใครและเรากำลังปกป้องใครเพื่ออะไรชิโนบุที่ได้ฟังก็ถูกใจสิ่งที่กิยูพูดมามากๆเลยนะครับก่อนที่ทั้งสองคนจะกินข้าวกันต่อไม่นานหลังจากนั้นก็มีแซลมอนต้มหัวไชเท้ามาเสิร์ฟกิยูนะครับชิโนบุเห็นก็สนใจมากๆเลยนะแล้วก็ถามว่ากิยูชอบกินเมนูนี้หรอแต่พอทั้งเจ้าของร้านและก็ชิโนบุหันไปทางกิยูก็ตกใจกันใหญ่เลยนะครับเพราะดันไปเห็นหน้ากิยูตอนที่กำลังยิ้มเข้าเจ้าของร้านเนี่ยถึงกับช็อกจนทำจานหล่นแตกเลยนะครับแล้วพอรู้สึกตัวกิยูก็หันมาถามชิโนบุว่ามีอะไรหรอแต่ก็โดนบอกว่าเปล่าค่ะแค่นี้เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นกิยูยิ้มออกมาเฉยๆแล้วสักพักชิโนบุก็พูดขึ้นมาว่า ขอโทษนะคะ ช่วยหันหน้าไปกินทางอื่นก่อนได้เปล่าอ๋อแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ 41 เรื่องที่ไม่รู้จะรู้ไปทำไมในดาบพิฆาตอสูรผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ กดดูกันต่อได้เลย